อันนี้เขาสั่ง เจ็ดร้อยบนคนนี้
ว้ามือนี้คนก็สร้างเลย
เขาสั่ง มันจะเอามาดิ
<laughs> มดแดงก็ยังไม่ได้ไปหาเดี๋ยวว่าคนน่ะสร้างก่อนแหละ
ป่าตรงปัดช่างป่ะ เตียงห้าสิบ นี่ นี่เสานี่นะ มันจะเก็บ
ตอนนี้กำลังจะเอา มดแดงนะครับผมเป็นการแหย่ไข่มดแดง อยู่ที่ป่านะครับผมลมมันแหย่ยากวะ
ร่มเลย อะไรเนี่ย
นี่ครับผม อุปกรณ์ก็จะมีกระสอบปุ๋ย
เออ
ไม้
นุ่มนี่คือละบ่
นี่ครับผมคนแหย่นะครับ
โอ้เป่งเลยเด้อ
เป่งเลยบ่
เป่งเลยว่ามีอันนี้
เออมันขู่ลงอยู่หัน นี่ครับผมโอ้โห
อืม จำสวนยางนี่ บริยูนะผู้
โอ้นี่ครับผม
มัน ไข่หีค่ะฮะ
โอ้เป็นแต่ไข่หินเนาะ
นี่ยังไม่ได้เป่งอันนี้นะหียังไม่ได้เป่งเป่งเป่งอ่ะ
มันมีแต่ไข่หิน
โอ้ยังไข่หีอยู่
มีแต่ไข่หินนะครับผม อ๋ออันนี้จะจะพัดพร้อม
อืม
อ๋อได้มาก็ต้องผัดนะครับผม
เออ ปล่อยมันไปก่อนพัดถอยไทยปล่อยมันไปก่อน
นี่ อ๋อต้องปล่อยให้
อืมให้แม่มันออกก่อน
ให้แม่มันออกก่อนนะครับเราก็จะเอาแค่ไข่มันนะครับผม
เออ เออแม่มันออกไปก่อน
นี่ ปีหน้าก็จะได้มาเอาใหม่นะฮะ
เออ
หมุนมันคาบไข่มันออกหมดแล้วบ่นั้น
เออคาบคาบออกคาบอยู่
อืม
บางส่วนครับ
โอ้ได้แล้วนอนสองลังนะผมได้สองลังแล้ว เราก็จะใส่กระตารองโดยหนังสือพิมพ์นะครับ ลองเรียกกันอีกแล้วครับผม เป็นลังเล็กๆนะครับแต่ว่า มันก็หลายลังนะครับ รวมๆกันแล้วก็จะ ได้เยอะอยู่นะฮะ ลงมาแล้วนะครับ ใส่อย่างถุงมือนะท่าน
กันมดแดงกัด
โอ้โหกันมดแดงกัดนะครับผม
<laughs>
กันมดแดงกัดมือ โอ้โห ไข่เขาเอิ้นไข่อย่างวะ
ไข่มดแดง
บอบอไข่อันตึงๆมันนี่
ไข่ต้ง
โอ้ไข่ต้ง
<laughs> ไข่ปง
<laughs> เออโอ้ โอ้ย
ระวังเด้อ
นี่ครับผม อืมเป็นไข่มดแดงนะครับตอนนี้เราก็กำลังทำการผัดไข่มดแดง คนผัด
เอาอีบ่ มาจ้ะ เป็นแม่ปิงไปแล้ว
แต่ปิงหลายขนาดเนาะ
อืมแม่ปิงต้องปล่อยมันไปให้มันไปไปไข่
ถ้าเป็นโล่เนี่ยเขาขายโล่เท่าไหร่สัน
จัก
บริขายเป็นโล่จากเธอบ่
อืมมีจะขายเป็นห่อห่อละห้าสิบนะ
โอ้มีแต่ห่อละห้าสิบ นะครับ เนี่ยเหิงนี่ไข่มันเตะมันบ่
แค่แย่หึงแล้วมันเหนียวมันหลายเหนียวแม่มันออกหลาย
อืม
มันก็พัดเนี่ยแหละ
โอ้แต่ถือถือว่า ไข่มันงามกว่ารอบเมื่อกี้อีกนะนี่
อืมเมื่อกี้ไข่หี
อืม นี่ไข่เต็มๆเลยมดแดงก็มีปีกนะครับ
มันเป็นแล้วได้นี่เป็นแม่นี่
อืม
มันสิบินหนีแล้ว อืม
เพราะว่าไข่มดแดงมันเปียกนะครับเราก็จะใช้เวลาในการ ผัดนานหน่อยนะครับผม เสร็จไปแล้วนะครับผมกว่าจะได้นะครับผม นี่ บางต้นก็ เดสมอลเล่ เพราะว่ามัน มันร้อนเกินไปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีน้ำนะครับผม เมยแหละ โอ้เมยเร็วแท้ กำลังหามาโบกี้ห้างเองก็ได้
เต็มกระโตกเต็มกระโตก แต่แม่ขึ้นแม่สูงแม่แต่หี
โอ้มีแต่หิน
มีปนเป้ง
แต่นี้นี่นะ
เจ้าขึ้นใจดินทางจังสี
อืม
<laughs>
เข้าใจว่ามันไกลอันนี้นะ
โอ้
อ่า
นี่โอ้มีแต่ห้างไข่หิน
เออผูกปิงโอ้จะได้เอาเม็ดน้อย โอ้ยแม่มันเอาไปได้นะอ่านี่ปิงกำลังปิงน้อยเห็นบอก
อืม
เอามันพาจะเจอตะโกน โอ้ยจะเคยเห็นแกบักดอกกระโตกมันโคกเวฟเวฟ
ป่านนั้นหมดเลยนี่
อืม
ยังบ่เห็นยังบ่ซื้อ
อืม พักว่าเมื่อกี้นี้ได้อยู่
บักเอวหินนั่นบักขนาดบักอันเอวอันนั้นก็ยังแลกกันกับป่าตอง
<laughs>
บ้านโทนเขารับปริญญาลูกเขาหน้าเขาสร้างมันนั้นน่ะ
อืม